สวัสดีผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้ามาเว้าสู่ฟังอีกแล้วเนาะจักสิตั้งชื่อเรื่องว่าจังใดเอาเบิ่งจบแล้วก็มาตั้งชื่อเรื่องให้ได้เด้อจ้าพี่น้องอะจังใดก็มาจวดกันเลยจ้า เรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นอยู่หมู่บ้านกลางดงกลางป่าอยู่หม่องหนึ่งค่ะพี่น้องก็มีเฮือนหลังหนึ่งก็ดังดังไฟบึบบึบอยู่พี่น้องแล้วตอนนั้นก็มีก้อนหินอยู่ทางหลังคาตกปุกลงมาแม่ใหญ่เล่าก็เก็บขึ้นมาเบิ่งซะแล้วอ้าวก้อนหินตกลงมาได้จังใดตอนนั้นลูกชายของเราก็ผ่านมาพอดี ตัวแม่ใหญ่ผู้เป็นแม่ก็เลยบอกลูกชายเนี่ยเอาก้อนหินไปไว้หม่องเก่าซึ่งลูกชายเองเราก็บ่สนใจหยังค่ะก็ฟ้าวย่างออกมาอันไปเลี้ยงแกะคือเก่าล่ะพี่น้องพอแต่เปิดทางหัวออกเอ้าแกะตายแฮงเหลือตัวเดียวตายซิ่งแฮงแก่งไปแล้วค่ะพี่น้องโอ้ก็จักสิเฮ็ดจังใด เราก็เลยเลี้ยวไปเบิ่งรอบๆโอ้ยภูเขาที่ห่างไกลคือมาสูงแท้น้อว่าซั่นพอแต่ย่างเข้าไปถือคุค่ะพี่น้องค่ะไปบ่อน้ำโยกเสร็จแล้วก็โยกไปโยกมาโยกมาโยกไปค่ะเออได้น้ำออกมาตอนนั้นเองแสงสะท้อนจากป้ายมันก็ส่องเข้าตาซั่นเด้ลูกชายของเราก็เลี้ยวไปเบิ่งรอบๆตอนนี้เองหมู่บ้านก็มีแต่เราสองคนล่ะพี่น้องเบิดหมู่บ้านคนหมู่บ้านอพยพไปเบิดล่ะพี่น้องเหลือสองคนเท่านั้นล่ะบ่มีไผเหลือแต่เฮียนห่างๆค่ะเราเองก็หิวน้ำเข้าเฮือน แล้วก็พากันเฮ็ดแนวกินกินกันซะแล้วพอแต่ตกดึกมากค่ะพี่น้องค่ะมันก็มีแสงแวบๆแวบๆเอออยู่ทางภูเขานั่นล่ะพอยามมื้อเช้าลูกชายเราก็ตัดสินใจเลยเก็บข้าวของเตรียมสิออกเดินทางซึ่งแม่ใหญ่เองเราก็บ่อยากไปค่ะพี่น้องค่ะก็เฮ็ดหมอนตกแป๊กเออลูกชายเองก็เก็บขึ้นมาพร้อมเอาหมอนพิงหลังให้ค่ะบ่พอเด้เอาเสือกมามัดแล้วไว้ติดกับเก้าอี้นั่นล่ะพี่น้องแล้วก็มัดเก้าอี้แบกแม่ใหญ่ย่างไปค่ะในป่ากลางดงกลางทางพอสิวิดหมู่บ้านแม่ใหญ่เล่าเองแล้วก็งวกเบิ่งหมู่บ้านแวบๆแวบๆแล้วก็ทำท่าเฮ็ดหมอนตกค่ะพี่น้องลูกเล่าเองเราก็เลยก้มลงเก็บหมอนค่ะแล้วก็ย่างต่อซะแล้ว พอมาฮอดกลางดงกลางป่าแลงซั่นแล้วพากันจอดพักค่ะดังไฟกันบึบบึบบึบเฮ็ดแนวกินค่ะ ตัวลูกชายกินข้าวแล้วแล้วก็เลยเอาให้แม่เด้แม่เองก็ก็บ่กินค่ะลูกชายก็เลยทำทรงเออนอนหลับซั่นแล้วพอแต่นอนหลับกึบเอ่อตัวเป็นแม่เองก็เอาแนวกินมากินเออก็ยังดีพอยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะก็พากันออกเดินดงพงป่าไปคือเก่าจนมืดจนค่ำค่ะแต่ตกแลงนี่โอ้แม่ใหญ่เลานั่งไห้เด้อพี่น้องเลาคิดฮอดเรือนลาว มื้อต่อมาลูกชายเองก็เอาเก้าอี้ของเรานี่ละสะพายย่างต่อค่ะโอ้ยย่างเบิดมื้อเบิดเว็นจนมาฮอดหน้าผาอันสูงบักคักโอ้เราก็เฮ็ดจังใดพี่น้องเราก็พยายามปีนขึ้นไปค่ะพอแต่ปีนขึ้นมาฮอดสิฮอดหน้าผาแล้วล่ะ หมอนแม่ใหญ่เราก็ตกลงค่ะพี่น้องตอนนั้นแม่ใหญ่งวกน้ำห้องน้ำหมอนค่ะมือจนสิหลุดลงซะแล้วพี่น้องบานที่นี่ลูกชายเราก็จักสิเฮ็ดจังก็เลยสะบัดสายสะพายของแม่ใหญ่ละออกไปข้างหนึ่งค่ะเออที่นี่เราก็จับมือสองข้างปีนขึ้นมาได้แล้วก็ดึงแม่ใหญ่ขึ้นมาได้คือกันค่ะพี่น้องป๊าดอดทนสูงคัก แล้วเราก็พาแม่ใหญ่ย่างต่อค่ะพี่น้องย่างต่อย่างต่อมาค่ะพอแต่เลี้ยวงวกมาอ้า ดหมู่บ้านหมู่นี้ใหญ่คัก มีความอุดมสมบูรณ์ผู้คนอยู่กันเต็มเมือง อู้ย ลาวดีใจหลายค่ะ แล้วลาวก็เลยวางเก้าอี้แม่ใหญ่ลงซะแล้วค่ะ แต่ในมือแม่ใหญ่ค่ะก้อนหินเทิงหลังคาที่แม่ใหญ่จับมาหลุดปุ๊กค่ะ ลูกชายเองก็ฟ้าวจับก้อนหินก้อนนั้นมาใส่มือแม่ ก็ฮู้ว่าแม่ใหญ่ลาวตายซี่แง่งแก่งไปแล้วค่ะพี่น้อง แล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ <laughs> เป็นจั่งใดนิทานกล่อมข่อยพอได้จวดอยู่บ่น้อ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาลงไปสาก่อน โอกาสหน้ามาพ้อเว้าใหม่นิทานกล่อมสวัสดีจ้า